สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา จัดอันดับโปเกมอนที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ โดยการจัดอันดับนี้จะเป็นการจัดอันดับจากความรู้สึกส่วนตัวของผมที่มีต่อการดีไซน์โปเกมอน ทุกๆตัวนะครับ โดยจะไม่นับรวมโปเกมอนในตำนานนะ มาดูดีกว่าครับว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ตัวที่ 10 เอลเลตนั่นเอง เอลเลตเนี่ยเป็นโปเกมอนอัศวินจาก gen ที่ 4 นะครับ ผมเนี่ยชอบดีไซน์มันมากเลยนะ มันดูแบบปราดเปรียว มีมือเป็นแบบดาบแบบนี้ แล้วหน้าตาบุคลิกของมันก็ดูแบบโหสุขุมลุ่มลึกเนาะ มันดูเท่มากเลยนะ แต่ที่ได้แค่อันดับ 10 เนี่ย เพราะว่าบทบาทในอนิเมะของมันเนี่ยน้อยเกินไปหน่อยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวประกอบนะครับ ในภาคเจอร์นี่เนี่ยก็มีบทเด่นขึ้นมานิดนึงนะ แต่ทำไมถึงไม่ใส่ร่างเมกาเข้าด้วยเนี่ยสิ ถ้าใส่เข้ามาเนี่ยมันจะแบบโอ้โห เท่มากๆเลยนะ เพราะแบบนี้แหละผมเลยได้แค่อันดับที่ 10นะ เพราะว่าบทในอนิเมะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันดับที่ 9 ซาไนท์ ซาไนท์เนี่ยถือว่าเป็นโปเกมอนที่สำหรับผมนะ เป็นโปเกมอนธรรมดาที่สวยงามที่สุดเลยว่าได้ คือมันสื่อความเป็นเจ้าหญิงออกมาได้ดีมากๆนะครับ ดูสง่างามด้วย ยิ่งพอแปลงเป็นร่างเมกาเนี่ย ยิ่งดูเหมือนเจ้าหญิงมากขึ้นไปอีกนะ เจ๋งมากๆเลย แถมในอนิเมะยังถูกใช้โดยแชมเปี้ยนคาเน่อีกอะของคาร์ลอส มันยิ่ง ส่งเสริมทำให้ดูเจ๋งดูเก่งดูสง่างามมากขึ้นนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ด้วยความที่ในอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้โผล่มาบ่อยไง ผมก็เลย ไม่ได้ชอบมากเท่าที่ควรนะครับ ถ้าโผล่มาบ่อยกว่านี้อาจจะชอบมากกว่านี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยซาไนท์เนี่ยควรจะได้แบบว่า มีเทรนเนอร์ผู้หญิงใช้อ่ะแบบฮารุกะฮิคาริ เซน่าใช้เลยนะ แต่ว่าทำไมถึงไม่มีเลยก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ น่าเสียดายนะ ถ้าเกิดได้ใช้เนี่ยจะเจ๋งมากเลยนะครับ เพราะแบบนั้นแหละผมก็เลยให้ได้แค่อันดับที่ 9 นะ ต่อไปอันดับที่ 8 ครับ เอสเบิร์น เอสเบิร์นนั้นถือได้ว่าเป็นโปเกมอน ที่เท่มากๆเลยนะ คือผมไม่คิดเลยว่ากระต่ายเนี่ยมันจะมาดีไซน์สองขาได้เท่ขนาดนี้นะ เป็นการรวมกันของกระต่ายกับนักกีฬาฟุตบอลน่ะ มันยิ่งส่งเสริมความเท่เข้าไปใหญ่เลย ยิ่งท่าไม้ตายเนี่ย โอ้โห เท่มาก นึกว่าโกเอนจิซะอีก จริงๆนะ มันเจ๋งมากเลยอะแต่มาตกม้าตายก็ไอตอนที่มีเจ้าของอย่างโกเนี่ยแหละ ทำให้บทบาทของ เอสเบิร์นเนี่ยมันเข้าขั้นแย่เลยนะ คือตั้งแต่แปลงไปเอสเบิร์นมาเนี่ยบทบาทมันแบบ งั้นๆมากเลยอะ่ะ คือไม่ได้น่าจดจำอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะแบบนี้แหละมันเลยแบบได้แค่อันดับที่ 8 นะ เพราะว่าบทบาทมันไม่ค่อยดีนั่นเอง ไม่ได้โชว์ความแบบความเท่ความเก่งความเจ๋งอะไรเลยอะ่ะในอนิเมะน่าเสียดายมากนะครับ ถ้าอยู่กับซาโตชินะ บอกเลยว่าโอ้โห สุดจัดกว่านี้แน่ๆนะ อันดับที่ 7 อันดับที่ 7 ก็คือ ลูคาริโอนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบลูคาริโอกับเอสเบิร์นพอๆกันนะ แต่สาเหตุที่ลูคาริโอได้อันดับสูงกว่าก็เพราะว่า มีร่างเมกาเองที่ช่วยส่งเสริมให้ลูคาริโอเนี่ยดูเท่ยิ่งขึ้นไปอีก แต่เดิมมันก็ดูเท่อยู่แล้วเนาะเป็นแบบหมายืนสองขาเหมือนอานูบิสน่ะ แถมยังมีท่าไม้ตายที่โคตรจะเป็น signature move อย่างกระสุนคลื่นพลังอีก ยิ่งเสริมความเท่เข้าไปอีก ยิ่งพอกลายเป็นโปเกมอนตัวหลักของซาชิในภาคเจอร์นี่ยิ่งเด่นเข้าไปอีกยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ ผมเลยยิ่งชอบมันมากขึ้นนะ ก็เลยได้อันดับที่ 7 นั่นเอง อันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ก็คือเก็กโคกะร่างธรรมดานั่นเอง ก็เหมือนกับลูคาริโอกับเอสเบิร์นผมไม่คิดเลยจริงๆว่ากบมันจะสามารถดีไซน์ออกมาได้เท่ขนาดนี้ เป็นการรวมกันระหว่างกบกับนินจา ซึ่งออกมาได้เท่มาก มีการแบบพันลิ้นไว้รอบคอเหมือนกับผ้าพันคอ ยิ่งเสริมความเท่เข้าไปอีก เสียงร้องก็เท่ บทบาทก็เท่ แถมยังเป็นโปเกมอนตัวหลักของซาชิในภาค XY อีก ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับ ชอบมากจริงนะเก็กโคกะเนี่ย อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ก็คือเมกาลิซดอน X กับเมกาลิซดอน Y นะครับ ไม่นับรวม ลิซดอนร่างธรรมดานะ ผมรู้สึกว่าลิซดอนร่างธรรมดาเนี่ยมันธรรมดาเกินไปหน่อยนะครับคือมันก็ดีไซน์ออกมาได้ดีแหละ แต่ว่าไม่สามารถมาติด top 10 นี้ได้นะ แต่ว่า กลับกันกับร่างเมกาของมันนะครับคือมันเท่จริงนะเมกาลิซดอน X เนี่ยแบบโอ้โหตัวเป็นสีดำตัวใหญ่ขึ้น สีแบบ น้ำเงินฟ้า ดำโอ้โหไฟก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยเนี่ยคือเท่มากเลยนะ ส่วนเมกาลิซดอน Y ก็แบบ คงสีเดิมไว้แต่ทำให้มันแบบดูแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นคือดูเท่ขึ้นจริงๆ เสียดายที่บทในอนิเมะมันตัวประกอบไปหน่อยนะเมกาลิซดอน Y เนี่ยแต่ก็ถือว่า ยังถือว่าเท่อยู่ดีนะครับผมก็เลยให้อันดับ 5 ไปนะ อันดับที่ 4 ไอรอนวาเลียนหรือนักรบเหล็กนั่นเองไอรอนวาเลียนเนี่ยเขาเป็นโปเกมอนจากอนาคตนะมันถูกสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องโดยการเอาดีไซน์ของซาไนท์กับเอลเลตมาผสมกันนั่นเอง ซึ่งพูดได้คำเดียวเลยว่าโคตรของโคตรเท่นะครับคือมันโฉบเฉี่ยวมันร่างกายเป็นหุ่นยนต์น่ะมีส่วนที่แบบส่องแสงขึ้นมามีตาที่เฉียบคมคือมันเท่มากๆเลยนะ แต่ที่ได้แค่อันดับที่ 4เนี่ยก็เพราะว่าในอนิเมะมันยังไม่โผล่มาไงคือถ้าเกิดโผล่มาในอนิเมะเนี่ยมันต้องเท่กว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะภาพในเกมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะก็เลยดึงความเท่ของมันออกมาได้ไม่สุดนั่นเอง ก็เลยได้แค่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 3 ซาโตชิ เก็กโคกะ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความเท่ของเก็กโคกะ ที่แปลงเป็นซาโตชิเก็กโคกะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะ ทั้งที่จริงๆแล้วดีไซน์มันก็ไม่ได้ต่างจากเก็กโคกะร่างธรรมดามากหรอกเนาะมีแบบ ส่วนผมมันสีดำเหมือนของซาโตชิเนาะหงอนกลายเป็นสีแดง มีดาวกระจายรูปร่างกากบาทอยู่ข้างหลังอะแต่แค่นี้มันก็เท่มากๆแล้วนะ เป็น signature move ของซาชิในภาค XY เลยก็ว่าได้นะแบบต่อกรกับร่างเมกาได้เลย และที่มันดีงามที่สุดเลยก็คือการที่มันมีเพลงประกอบประจำตัวที่โคตรจะมันโคตรจะเท่อะเป็นเพลงที่ซาชิร้องเองอะคือดีจริงๆนะไปหาฟังดูได้เลย ผมเปิดให้ฟังไม่ได้นะจะติดลิขสิทธิ์ นั่นแหละ ผมเลยให้อันดับที่3กับมันนะครับ ที่ไม่ได้อันดับ1เนี่ยก็เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายรอบว่าผมไม่ชอบบทอวยของมันนะครับคือมันอวย ซาชิเกโกกะมากเกินไปหน่อย แต่ว่าถ้าในแง่ความเท่อย่างเดียวเนี่ยเอาแค่ความเท่อย่างเดียวเนี่ยคือ10เต็ม10ได้เลยนะซาชิเกโคกะเนี่ย อันดับที่2 อันดับที่2กูเรนแมกมาโอ้โหแค่ชื่อก็กินขาดแล้วโคตรของโคตรเท่เลยนะครับเป็นโปเกมอนของ Gen 8นะ ซึ่งดีไซน์มันเนี่ยมันก็เหมือนรูปร่างมนุษย์นั่นแหละแต่ใส่เกราะอยู่นะครับซึ่งมันเท่มากๆเพราะจากจุดกำเนิดของมันก็คือเป็นเกราะของมนุษย์นั่นแหละแต่เป็นเกราะแบบว่ามีวิญญาณสิงเนาะ พอเอามาใส่กับโปเกมอนก็เลยกลายเป็นโปเกมอนสวมเกราะซึ่งมันเท่มากๆเลยนะยิ่งตอนที่เอาเกราะส่วนไหล่มาเชื่อมต่อกันเป็นปืนมันล็อกแมนเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับโดนใจผมมากๆแต่ที่ยังไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่ามันยังไม่โผล่ในอนิเมะนั่นเองถ้าโผล่ในอนิเมะแล้วมีบทดีๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าความชอบมันจะพุ่งขึ้นกว่านี้มากๆเลยนะครับ คงจะได้อันดับหนึ่งร่วมกันกับตัวต่อมาเลยนะทุกคนคงเดาได้แล้วแหละว่าตัวที่หนึ่งคือตัวอะไรนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ เซลเบดนั่นเองเพราะว่าเซลเบดเนี่ยเป็นโปเกมอนที่คู่กับคูเรนแมกมาตัวเมื่อกี้เนี่ยแหละเป็นโปเกมอน exclusive ของภาคไวโอเลตนะซึ่งบอกกันเลยว่าดีไซน์มาได้โคตรของโคตรของโคตรเท่เลยนะครับ ร่างกายมันแบบโฉบเฉี่ยวมีมือเป็นดาบสีฟ้าสีม่วงสีน้ำเงินคือแบบโหสีมันตัดกันได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ ดีไซน์มันเนี่ยโหเท่สุดๆเลยยิ่งแบบ เสียงร้องก็เท่บทบาทในอนิเมะภาคริโกะก็ยังดีอีกนะคือแบบว่าเป็นของตัวร้ายแต่ก็ไม่ได้ร้ายจ๋ามากนะแล้วก็ยังไม่เคยแพ้พวกริโกะเลยยิ่งเสริมสร้างทำให้มันดูดีเข้าไปใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะผมเลยให้เซลเบดเป็นโปเกมอนธรรมดาที่ผมชอบที่สุดเลยนะ คือผมชอบมันมากๆตั้งแต่แว็บแรกที่เห็นในตัวอย่างของเกมภาค Scarlet Violet แล้วล่ะคือมันเจ๋งจริงๆโปเกมอนตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับโปเกมอนที่ผมชอบมากที่สุดนะ อันดับพวกนี้ไม่ได้หมายความว่าโปเกมอนตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน 10 อันดับนี้ ผมจะไม่ชอบนะครับ ผมชอบโปเกมอนทุกตัวนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกตัวมันก็มีเหตุผลแหละว่าทำไมมันจะต้องดีไซน์แบบนี้นะครับทำไมต้องมีพฤติกรรมแบบนี้นะ ผมชอบทุกตัวเลย เพียงแต่ว่าเวลาเห็นตัวอื่นเนี่ย ผมจะรู้สึกเฉยๆนะ คือรู้สึกแหละว่าดีไซน์ได้ดี แต่เขาจะไปทางด้านเฉยๆนะครับ แต่ว่าไอ้10ตัวเนี้ยที่ผมพูดให้คนฟังเนี่ย เวลาเห็นที่ไรเนี่ยรู้สึกถึงความเท่ความหล่อทุกครั้งเลยนะครับ ผมก็เลยให้ top 10 นี้ไปนะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ